มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสาม ช้าเก้าสิบห้านาทีนะครับ วันนี้วิ่งมาทางโคราชนะครับน้ำท่วม เร่งเครื่องครับ ไปแล้วครับขบวนหนึ่งสามสาม ช้าอยู่เก้าสิบห้านะครับ แต่เมื่อคืน ขบวนสองห้าช้าไม่เยอะนะครับ ถึงจะมาทางโคราชแต่ช้าแค่สิบเก้านาทีขบวนสองห้า